ก็ ถอดสายพานส่งกำลังไปใบตัดนะครับ จะเป็นสายพานเส้นล่าง แต่เราจะถอดออกแล้วคือเราต้องถอดปีกนกตัวนี้ออกก่อนปีกนกกั้นสายพานก็คือใช้ประแจเบอร์13ยิงข้างล่างนี้ ยิงออกมาได้เลยครับ อันนี้คือผมยิงไว้แล้วครับ เราก็ปลดสายพานออกได้เลยครับ โอเคครับ นี้สายพานส่งกำลังก็ ถอดออกมาเรียบร้อย นี่ มันแยกกัน เดี๋ยวเราจะมาดูการใส่สายพานส่งกำลังมาใบตัดนะครับไอสายพาน ที่ใส่กับผู้เล่ ในร่องนี้ ครับ ที่ส่งแรงมายังผู้เล่ตัวนี้ที่เราถอดออกในคลิปแรกเลย ที่เราถอดชุดฝานี้ออก ก็คือขั้นตอนแรกเราจะมายึดตัว ถาด ที่ผมบอกว่าน็อต4ตัวครับ เราจะมายึดตัวนี้นะครับ ก็ เราก็เอาพลาสติก นะครับรองเหล็กตัวนี้ตัวแผ่นนี้ แล้วเราก็ยึดน็อตตัวผู้จากข้างหลังถาด ข้างล่างถาด แล้วก็เอาพลาสติก ครับ แล้วเราก็จะเอาตัวแกนเหล็กตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปในตรงตัวผู้ฝั่งนี้ ตัวผู้ตัวเมียก็เป็นน็อตเบอร์13หมดเลยครับ ใช้เบอร์13ขันได้เลยครับ ตัวหลังตัวล่างนี่ อันนี้ก็คือ เราจะทำตรงชุดนี้ก่อนใส่ให้เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาใส่สายพานตัวนี้นะครับ ก็คือเราจะใส่เข้าไปใต้เครื่องใต้ตรงนี้ก่อนเลย มันจะมีพาดไปตรงเพลาล้อครับ
ก็บอกว่าการใส่สายพานมูเล่
เดี๋ยวเราจะมาดูการใส่สายพาน ขับส่งกำลังไปใบตัดนะครับก็คือเราจะ ใส่สายพาน อยู่เหนือเพลานะครับอยู่เหนือเพลาล้อขึ้นมาครับ แล้วเราก็จะเอาสายพานคล้องกับพุเล่ ที่เป็นตัวอยู่ข้างล่าง พอเราคล้องเสร็จเราก็ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนแล้วเราก็จะเอาตัวที่เราถอดออกมาตอนแรก ในคลิปที่แล้ว ตัวกั้นสายพาน จะเป็นปีกนกมันจะบังคับทิศทางเป็นทิศทางเดียวนะครับ จะใส่ยากนิดนึงนะครับ พี่กุ้งขอบล็อกเบอร์13หน่อยดิ
อ่ะครับผมครับ
คุณครับ อันนี้ตอนเราไขเราก็เอามือจับไปด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะหล่นออกมา อันนี้ไม่พอ โอเคครับอันนี้คืออยู่แล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้ พอเราใส่อันนี้เสร็จเราก็จะใส่ตัว สายพานที่วิ่งไปข้างหน้าครับเราจะคล้องกับผู้เล่ตัวนั้น แต่ก่อน จะใส่เราจะเอาถาดใบตัดลงมาก่อนเราเอาสายพานเกี่ยวไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ แล้วก็เอาปลดถาดก็คือจะใช้ตัวนี้ปลดถาดดึงขึ้นได้เลยครับ แล้วเราก็สไลด์ถาดเข้าไปเหมือนที่บอกในคลิปก่อน แล้วเราก็เอาสายพานคล้องกับผู้เล่ตัวนี้ แล้วก็ เอาสปริงเกี่ยวกับ แล้วก็เหล็ก อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็ปิดฝา